พอมันเปลี่ยนปั๊บกระทบหมดนะเพราะว่า สมดุลของระบบไหลเวียนเลือดเสียเนี่ยอาการของโรคเยอะแยะเลยตั้งแต่หัวใจความดัน
ค่ะ
นะครับนำไปสู่ปัญหาหลอดเลือดนำไปสู่ปัญหาอะไรเยอะแยะเลยที่จะตามมา
ค่ะ
สมดุลของระบบหายใจเสีย ภูมิแพ้นี่แน่นอนเลย ไอหวัดต่างๆเนี่ยที่จะตามมาเยอะแยะเลยแม้กระทั่ง นะฮะ ที่เราหอบหืดนะครับแพ้นู่นแพ้นี่เนี่ยทั้งนั้นเลย
ค่ะ ก็จะเครียดด้วย
ได้เลยพวกนี้
ส่วนหนึ่ง
มีผลกระทบได้หมดเลยครับ
อืม ค่ะอย่างคือตอนแรกเนี่ยจะได้ยินแค่ว่าพอเครียดปุ๊บจะอาจจะนอนไม่หลับอาจจะเกิดอาการบางคนปวดท้องท้องผูกท้องเสีย
อันนั้นอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นง่ายๆก่อนแต่พอเราเครียดระยะยาวปั๊บเนี่ยหรือเราเครียดสะสมไปเรื่อยนะครับ
อ่าใช่ เครียดเรื้อรังใช่ไหมคะ
นะฮะนี่ฮะมันก็จะนำไปสู่ภาวะซึ่งแต่ละคน ก็จะต่างกันออกไปภาวะที่จะเกิดโรคเพราะว่า ในแต่ละคนมีความอ่อนแอหรือแข็งแรงไม่เท่ากันในแต่ละส่วน ของระบบต่างๆนึกออกไหมครับระบบไหนที่แข็งแรงก็โอเคมันอาจจะไม่กระทบกับระบบนั้นแต่ระบบไหนที่อ่อนแอมันก็เจาะไปที่ระบบนั้นทำให้เราเกิดภาวะของการเจ็บป่วย
ค่ะค่ะ อย่างของคุณเวชสิทธิ์นี่เคยเครียดหนักสุดๆขั้นไหนคะ
ก็นอนไม่หลับส่วนมาก
นอนไม่หลับส่วนมากค่ะแล้วยังมีปฏิกิริยาร่างกายที่ตอบสนองอย่างอื่นๆตามมาอีกไหมคะนอกเหนือจากนอนไม่หลับ
ครับผม ก็รู้สึกการเพลียมีอาการเพลีย มากกว่าแล้วก็นอนไม่หลับเหมือนว่าเราเพลียมันเราอยากพักผ่อนแต่มันนอนไม่หลับเนี่ยครับ
อ่า ค่ะแล้วอะไรที่ทำให้หันมาให้ความสนใจว่าออกกำลังกายเนี่ยช่วยคลายเครียดได้
ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าในร่างกายเราเนี่ยนะครับแต่ละคนสมดุลไม่เท่ากันอย่างผมมีปัญหาในเรื่องการเครียดนอนไม่หลับก็ใช้วิธีการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นฮอร์โมนในส่วนที่ เอามาจัดของระบบสมอง
ค่ะ
ให้เกิดการพัฒนาขึ้นนะครับ
ค่ะก็เลย เพราะฉะนั้นออกกำลังกายมันก็จะหลั่งสารมาที่เขาบอกว่าจะให้เป็นหลังการหลั่งสารแบบสารมีความสุขให้มีความสุขแล้วก็จะผ่อนคลาย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ผ่อนคลาย
ก็จะนอนหลับสบายมากขึ้น
นอนหลับสบาย ครับ
ค่ะอาจารย์คะการออกกำลังกายแบบไหนถึงจะช่วยทำให้เราคลายเครียดได้
จริงการออกกำลังกายทุกๆอย่างนะฮะ มันช่วยให้เราหนึ่ง ระหว่างที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราจะ ทิ้งเรื่องต่างๆไปโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ขณะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้เราลืมไปสมองส่วนนั้นได้พักแล้ว
คือใจจะไม่จดจ่อกับเรื่องที่เครียดละตอนนี้จดจ่ออยู่กับการออกกำลังกายอยู่
ก็เรื่องนั้นแหละสมองส่วนนั้นหาการออกกำลังกาย นะฮะมารู้สึกเหนื่อยกับการออกกำลังกายมารู้สึกนู่นรู้สึกนี่กับการออกกำลังกายสมองส่วนนั้นก็หยุดทำงานเพราะสมองมันจะแยกส่วนกันทำงานในแต่ละเรื่องมันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้พักสมองส่วนนั้นเหมือนเราออกกำลังกายที่เราใช้ร่างกายส่วนบนร่างกายส่วนล่างก็ได้พักอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามาออกกำลังกายเนี่ยสมองส่วนที่เราไปจดจ่ออยู่ความวิตกกังวลความเครียดเนี่ยมันก็ได้ละวางไว้ขณะหนึ่งนะครับได้พักนะพูดง่ายๆนะครับได้พักตัวมันเองก็เมื่อเวลาขณะที่พักเนี่ยร่างกายมันจะมีโอกาสได้ซ่อมแซมสร้างเสริม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
หรือชดเชย นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราได้พักผ่อนเนี่ยจะเป็นการพักด้วยการนอนหลับหรือพักในด้วยการทำกิจกรรมที่เราชอบก็ถือว่าเป็นการพักเพราะการพักมันมีอยู่2ลักษณะใหญ่ๆ
ค่ะ
พักแบบที่เรานอนหลับเลยอันนั้นเป็นการพักผ่อนแบบเต็มที่เลยกับพักในลักษณะที่เราทำงานในสิ่งที่เราชอบ นะครับทำงานที่เลกปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้แต่งนู่นแต่งนี่จัดบ้านเราชอบเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันจะทำให้ฮอร์โมนที่เป็นความสุขที่เรียกเอนโดรฟินเนี่ยมันหลั่งออกมา
ค่ะ
เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเราได้ทำในสิ่งที่เราพอใจ มันก็จะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้น
ค่ะ อืม
พอสุขภาพจิตดีขึ้นเราก็เห็นว่ามันก็กระทบกับสุขภาพกาย สีหน้าท่าทางอิริยาบถก็จะเริ่มดูแจ่มใสขึ้นใช่ไหมมันจะผลตามมาทีนี้
ค่ะ
ถ้าเราออกกำลังกายบวกเข้าไปด้วยมันก็ยิ่งทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็จะมีภูมิต้านทาน
อ่า
นะครับถ้าร่างกายแข็งแรงขึ้นการเสื่อมร่างกายก็ช้าลงเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะหยุดความเสื่อมได้แต่เราสามารถชะลอความเสื่อมได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดง่ายๆคือเราทำให้ร่างกายเราแก่ช้าได้
อ่าชะลอความชรา
ใช่ฮะหรือทำให้เราแก่ช้าได้ด้วยการ
ค่ะ
รู้จักวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง ตรงนี้สำคัญ
แล้ววิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้องที่คุณเวชสิทธิ์นำไปใช้และได้ถ่ายทอดสู่เพื่อนๆที่เกิดภาวะความเครียดแล้วก็ชักชวนมาออกกำลังกายเนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มแรกก็ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการออกกำลังกายที่ถูกต้องก่อน
ค่ะ
แล้วก็เลือกในวิธีการที่จะออกกำลังกายให้เหมาะสม
ค่ะ
กับสถานที่หรือวิถีชีวิต
ค่ะ
หรืออุปกรณ์ที่มีใช้ใกล้ตัว
อ่า
นะครับ
ค่ะ
จากนั้นแล้วเนี่ยพอเริ่ม เข้าทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็เราก็บอกให้ชัดเจนว่านะครับการออกกำลังกายแต่ละส่วนเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกไม่ใช่องค์รวมมันมีแบ่งส่วนออกไปนะครับ
อืม
แล้วก็แยกส่วนนั้นเพื่อแล้วบอกในวิธีการแต่ละส่วนมันได้อะไรบ้างแล้วนำมาใช้พอใช้เสร็จเนี่ยพอผู้ได้รับเสร็จก็ไปบอกต่อกันเนี่ยนี่ก็มีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่ง
นั่นหมายถึงเขาก็รู้สึกว่าพอเขาออกกำลังกายแล้วได้ผล
ครับในผลอาการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ความเครียดหายไปนะครับมีความแข็งแรงระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะครับมันก็วัดได้จากตัวเขาเองนะครับ
อืม ค่ะ และอย่างการออกกำลังกายที่ถูกต้องที่เราไปอธิบายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นได้ไหม
ครับ ยกตัวอย่างอย่างในเรื่องของอย่างที่ว่าเรามีการเสื่อมสภาพอย่างที่เซลล์กล้ามเนื้อเราเสื่อมสภาพนะครับเมื่ออายุ30 ปีอัพเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่ามีการปวดเมื่อยล้านะครับแล้วก็ใช้เสริมสร้างโดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างเช่นเราใช้ยางยืดเป็นแรงต้านครับ
ยางยืด
ครับผม ยางยืดที่เราเป็นหนังสติ๊กนี่ครับเป็นแรงต้านถ้ามากระตุ้นให้กล้ามเนื้อนะครับทำงานโดยเกิดมีแรงต้านเพิ่มขึ้นนะครับก็นั่นคือเหมือนกับเราเล่นใช้น้ำหนักใช้เวทแต่เราใช้ยางมันเป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ก็เสริมสร้างกล้ามเนื้ออุปกรณ์กล้ามเนื้อต่างๆอย่างเงี้ยปวดหลัง บ่าไหล่นะครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดการตึงตัวของกล้ามเนื้อเกิดการ เครียดของสมองปวดล้าไปถึงนะครับต้นคอเงี้ยก็ใช้
อ่า
ง่ายๆนะครับก็คือจัดร่างกายถูกนะครับเหมือนกับเราเล่น
ค่ะ
free weight นะครับโดยใช้ยางนะครับอย่างเล่นบาร์เล่นอก เล่นลำตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้นขาสะโพก
ค่ะ
ครับ
ก็เอาเป็นว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลในเบื้องต้นนะคะที่จะได้อธิบายให้เราได้รับทราบกันว่าที่พูดกันไว้ว่าจิต
ใช่ครับ
เป็นนาย กายเป็นบ่าวนี่เนี่ยสำคัญเลยนะคะเพราะว่าทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพจิตใจของเราเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันถ้าเกิดว่าสภาพจิตใจแย่ร่างกายก็แย่ตามไปด้วยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เรียนให้ทราบแล้วค่ะว่าเริ่มต้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปวดกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยใช้งานกล้ามเนื้อส่วนไหนมากเป็นพิเศษก็จะเริ่มต้นจากกล้ามเนื้อส่วนนั้นก่อนหรือบางคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงอาจจะนั่งอยู่เฉยๆก็จะมีอาการปวดข้อตามมาด้วยนะคะก็มีให้ได้เห็นกันนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าเครียดแบบเรื้อรังเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายอย่างหนักนะคะโรคหัวใจอาจจะตามมาแล้วเครียดมากๆเนี่ยบางครั้งแรงถึงขั้นเป็นมะเร็งเลยเรื่องของการออกกำลังกายช่วยได้เมื่อสักครู่นี้บอกไว้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อแต่ละส่วนรู้สึกว่ามันตึงตัวมากวิธีการออกกำลังกายแบบที่จะให้คลายแล้วทำให้เราคลายเครียดได้ด้วยทำอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
3 กิจกรรมกีฬาที่ทำให้ผู้สูงวัยหัวใจวัยรุ่น และมีอายุที่ยืนยาวมีอะไรบ้าง รอสักครู่ช่วงหน้าเรามีคำตอบให้ค่ะ
ครับ การออกกำลังกายทำให้จิตใจสดชื่นครับ ครับ การออกกำลังกายทำให้จิตใจสดชื่นครับ
3 กิจกรรมกีฬาที่ทำให้ผู้สูงวัยหัวใจวัยรุ่นและมีอายุที่ยืนยาว กิจกรรมแรกก็คือการเต้นลีลาศถือเป็นกีฬาและสันทนาการที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ช่วยในเรื่องของความจำสมาธิและการทรงตัว จึงช่วยให้ห่างไกลจากภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นโรคที่มักพบบ่อยในผู้สูงอายุด้วย และ 2 ไทเก๊ก เป็นการออกกำลังกายที่มุ่งเน้นเรื่องของการหายใจเข้าออก ช่วยในเรื่องของสมาธิทำให้จิตใจแจ่มใสและสงบนิ่ง และสุดท้ายคือคีตะมวยไทย ช่วยในเรื่องของการทรงตัว บริหารกล้ามเนื้อส่วนต่างๆทำให้ลดอาการปวดเมื่อยซึ่งมักจะพบบ่อยๆในผู้สูงอายุ และ 3 กิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้ล่ะค่ะ คือยาอายุวัฒนะของผู้สูงวัย
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 ของชีวิตกับข่าวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างกันไว้ถึงเรื่องของการที่กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดอาการยึด ปวดกล้ามเนื้อ แล้วเราต้องการที่จะคลายกล้ามเนื้อเพื่อที่จะให้คลายเครียดด้วยเนี่ยในแต่ละจุดต้องเรียนสอบถามอาจารย์ก่อนแล้วกันค่ะ ว่าเราควรที่จะคลายยังไง
จริงๆแล้วเวลากล้ามเนื้อมันเกร็งตัวก็คือมันรัดตัวเข้ามา แล้วบอกว่ามันหดสั้นเข้านะครับมันก็ยึด วิธีการคลายคือทำตรงกันข้ามเราก็ยืดออก นะครับอย่างเช่นเวลากล้ามเนื้อมัน
เอาง่ายๆก่อนอย่างปวดหลังปวดไหล่
ง่ายๆเลยก็เหยียด
ต้องทำยังไง
แค่นี้ฮะ
นี่ทำไปในตัว
แล้วก็ขึ้นได้ลองทำดูนะฮะแล้วจะรู้สึกดีขึ้น พวกนี้มันจะคลายกล้ามเนื้อส่วนที่ยึดเกร็งให้หมดหรือแม้กระทั่งเรา เอียงศีรษะแล้วเราดึงก็คลายกล้ามเนื้อพวกต้นคอให้หรือถ้าเรายังไม่ดึงเราก็เอียงไปมาก็เป็นการคลายง่ายๆอย่างหนึ่งก่อนแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นตัวมากขึ้นเราก็ออกแรงช่วยมันก็จะรู้สึกตึงที่ส่วนที่เรายืดก็คือคลายมันออกจากที่มันยึดเกร็งนะครับก็คือทำตรงกันข้าม นะครับในส่วนที่มันทำงานอย่างกล้ามเนื้อชิ้นนี้มันทำหน้าที่ให้เรางอศีรษะมาด้านนี้ ใช่ไหมอันนี้คือการยืดมันออก ก็คือคลายหลักการก็มีอยู่ง่ายๆแค่นี้นะครับเหมือนกันเราต้องการให้หลังเราคลายเราก็ดันออก แล้วก็พยายามรวบห่อไหล่เข้ามาข้างหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหลังเราคลายออกไปก็จะผ่อนคลายอาการกล้ามเนื้อหลังไหล่เราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกับท่านี้ก็ยืดกลุ่มกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างด้านหลังเราก็ช่วยผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่เราจะทำให้เรายึดเกร็งจะเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราในเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยจะเกิดทางด้านหลังทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะทำไม
เพราะว่าโดยธรรมชาติเราใช้แต่กล้ามเนื้อด้านหน้าเคลื่อนไหว ใช่ไหมฮะกล้ามเนื้อด้านล่างก็จะแข็งแรงกว่า
ไม่ได้เดินถอยหลัง
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหลังก็จะอ่อนแอกว่าไอ้กล้ามเนื้อจริงๆมันทำงานคู่กันเสมอเหมือนต้นแขนด้านหน้ากับต้นแขนด้านหลังเนี่ย เราใช้แต่ต้นแขนด้านหน้าสังเกตไหมครับเรายกของหิ้วของเพราะฉะนั้นต้นแขนด้านหลังมันถึงอ่อนแอมันก็เป็นที่เก็บไขมันเยอะแยะเลย
ท้องช้างเลย
ใช่ไหมครับเพราะเราไม่เคยได้บริหารมันเลยแต่กล้ามเนื้อด้านหน้าเนี่ยเราใช้อยู่ตลอดเวลามันความแข็งแรงมันก็ต่างกันนะครับแล้วอันนี้ก็จะหย่อนตัวง่าย
ไตรเซปไตรเซปนี่จะต่างกันตลอดเลย
ก็เหมือนต้นขาด้านหน้ากับต้นขาด้านหลัง เราเห็นปัญหาอยู่ที่ต้นขาด้านหลังเยอะมากเพราะโดยธรรมชาติเราใช้แต่ต้นขาด้านหน้าเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ย นะครับเราก็ควรจะบริหารกล้ามเนื้อทั้งสองส่วน ที่มันทำงานคู่กัน
ค่ะ
ถ้าเราบริหารต้นขาด้านหน้าเราต้องบริหารต้นขาด้านหลัง โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยจะอ่อนแอกว่าด้านหน้า นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เราเกิดคือปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังเนี่ยจะเกิดขึ้นด้านหลังเกือบทั้งนั้นเลย
ค่ะ
สังเกตไหมครับเพราะเราไม่ค่อยได้ดูแลหรือใส่ใจหรือเราลืมไป เรานึกว่าเรายังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ไหมครับว่าเวลาเราทำงานพวกออฟฟิศที่เรียกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราก้มศีรษะเราดูคอมอยู่ตลอดเราพิมพ์ดีดเราเขียนหนังสือตลอด เราใช้นิ้วมือเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ากล้ามเนื้อมาถึงนี่ มันพวกนี้มันเป็นความล้าความเหนื่อยเนี่ยเวลาเราเหนื่อยปั๊บเนี่ยร่างกายมันจะบอกตัวเราเองให้หยุด
ก็ต้องยืดแบบอย่างนี้นะคะก็คือหลายคือเอาเป็นว่าที่เขาเรียกกันว่า
ครับ
stretching ใช่ไหมคะคือการยืดกล้ามเนื้อแค่ยืดกล้ามเนื้อแบบนี้ก็ช่วยคลายเครียดได้แล้วเหรอคะ
ช่วยเยอะครับช่วยเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วที่เอ็นกล้ามเนื้อเราจะมี อาจจะบอกว่ามีระบบประสาทที่รับรู้ความตึงเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ในตัวเราเองเนี่ยเราจะมีเครื่องป้องกันตัวเองตลอดคือพูดง่ายๆว่ามีระบบป้องกันให้หมดเลยทุกส่วนของร่างกายโดยเฉพาะตามข้อต่อและเอ็นกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาเราเคลื่อนไหวไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกตึงหรือปวด นะจุดนั้นมันจะเป็นตัวบอกให้เรารู้ว่าเนี่ยคือสภาวะที่ร่างกายมันจะเตือนให้เรารู้ว่า สภาวะเนี้ยร่างกายอยู่ในภาวะที่ผิดปกติจากเดิมแต่เนื่องจากเวลาเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการพยายามจะผ่อนคลายเพราะฉะนั้นเขาถึงมีหลักว่าเวลาเรายืดเนี่ยไปถึงจุดที่ตึงหรือปวดแล้วเนี่ยให้เราหยุดนิ่งค้างไว้
อืม ค่ะ
แล้วร่างกายมันจะปรับตัวด้วยการผ่อนให้
กี่วินะคะอาจารย์
โดยประมาณเนี่ยที่เราบอกว่าในหลักวิชาการคือ ประมาณ10วินาทีอย่างน้อยนะครับจริงๆว่าในช่วง
ค่ะ
4-6 วินาทีเนี่ยไอ้ประสาทรับรู้ความตึงเนี่ยมันจะส่งกระแสประสาทมาคลายให้เพราะฉะนั้นถ้าเราพอเรารู้สึกตึงปั๊บเนี่ยแล้วเราไม่ทำต่อ
อืม ค่ะ
การคลายมันก็ยังไม่เกิดขึ้น
มันก็หายอ๋อมีหน้าเหรอเวลาที่แบบว่าไปเล่นโยคะเขาถึงต้องอ่ะค้างไว้
อ่าฮะ ใช่ครับเพราะว่าเพื่อรอให้กล้ามเนื้อมันคลายให้แล้วเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเบาสบายหรือเราเคลื่อนไหวได้ในมุมที่เพิ่มขึ้น
อ่า ค่ะ ค่ะ คือตอนแรกพอฟังว่าให้ออกกำลังกายออกกำลังกายเพื่อที่จะลดความเครียดเนี่ยนึกว่าออกกำลังกายที่ว่านี้จะต้อง ยกตัวอย่างเช่นจะต้องเดินจะต้องวิ่ง
มันทำได้หลายๆอย่างครับจริงๆแล้ว
จะต้องเต้นแอโรบิกอะไรแบบเนี้ย
มันทำได้หลายๆอย่างเพราะการออกกำลังกายจริงๆเนี่ย มันมีหลักของการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราแบ่งการออกกำลังกายเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆกลุ่มประเภทที่เราต้องออกกำลังกายเนี่ยก็คือกลุ่มที่บริหารปอดหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือที่เราบอกระบบหายใจระบบไหลเวียนเลือด
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่